ไม่เป็นคู่
เออเป็นคู่ผู้ไหวป่ะเนี่ย
เป็นคู่แล้ว
บ่คัก
โอ้ยเด็กหน่อยกับขี้ดื้อขี้ดื้อ
บ่คักอยากเป็นหยังป่ะเนี่ย
ลำบากหลาย
อยากเป็นหยังป่ะครับ
เป็นอย่างที่มันแบบ
เมียพอออกไปป่ะ
บ่แม่ ที่มันนอนทำงานแบบสบายสบาย
สบายสบาย
มาว่าปากเปียกปากแฉะเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวครับ
ฮะ
ลวกซื้อก๋วยเตี๋ยวครับ
เป็นลวกๆเลย
ลวกลวกอาชีพลวกลวก
ให้บริการ
มีสบายกว่านี้ป่ะครับ
โอ้ยนอนนอนอยู่ซื้อก็ได้เงินหันนะ
ห่วยเอียงนอกบัดเนี่ย
นอนทำงานเนี่ย
ทั้งมีแห้งทั้งในเงิน
แม่
หาบทตัวถีบเจ้า
เอานอนเวรแล้วได้เงินน่ะ
โอ้เออครับอาชีพยังครับบัดเนี่ย
เออแต่ละ
เออครับ
เอาไหม
อาชีพต่อไปครับ
น้องไม้ค่ะ อาแต่เพจอยู่ห่าง
เนาะ
แล้วไป
ขอบคุณค่ะ
จ้าน้องหมายนะคะ สวัสดีค่ะ น้องหมายค่ะ
อาชีพน้องไม้ค่ะ
อาชีพที่ใฝ่ฝันด้วยค่ะ
เป็นพระครู่บอกค่ะ
ที่แรกก็อยากเป็นครู่ใช่ไหม มากอันนี้ไม่ได้
ว่าอย่างมัน
อยากเป็นเมียผู้ใหญ่บ้าน
เมียผู้ใหญ่บ้าน
โอ้ย
ไปอยากเปลี่ยนเนาะ
ทางคุณทักไก่คุณไหมเออมีเมียแล้ว
อืม
มากครับ
มาครับ
เป็น
เมียผู้ใหญ่บ้าน
เมียผู้ใหญ่บ้าน
อืมอืมอืม
โอ้บ้านนี้นี่แหละค่ะที่อาชีพที่ฉันนะคะ
อืม
โอ้ยมากครับพี่น้องเอ้ย
เมียพยาบาล
ครับ
ย่างมาเศร้าในประกาศ
ปักกา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออ
เดี๋ยวนะอันอันนี้คอยว่ากับไผ่นี่ผู้หญิงหรือผู้ชายนี่
ครับ
เดี๋ยว อันใครนี่ผู้ชายบอก
ผู้ชายครับ
โอ้อันดักมาให้ผมเอาสะโบนี่
โอเคครับขอบคุณครับขอเสียงปรบมือให้กับอาชีพนะครับอันนี้เป็นแนวทางเด้อนะครับแนวทางให้กับลูกหลานของเรานะครับ อ่าเพื่อว่าอนาคตอยากเป็นอาชีพเด้ออันนี้เป็นแนวทาง สี่แนะแต่เป็นแนวทาง <laughs> นะครับแนวทางนะครับถ้าเห็นลูกหลานเรามานะครับ พาทุกคนมาเนาะ เห็นคุณหมอมาวันนี้คุณหมอมามอบทุน ขักเห็นผอมามอบทุน เฮงขัก เห็นพยาบาลมา เฮงขัก
เห็นตำรวจมาเฮงค่ะ
เฮงขัก โอเคครับอันนี้คือถือว่าเป็นการแนะนำอาชีพที่อนาคตของลูกหลานของเรานะครับอ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเราจะทำการแสดงต่อเลยก็แล้วกันนะครับ เป็นการแสดงของระดับชั้นป สาม นะครับป สาม เตรียมความพร้อมเองลูกโอเคครับสุดยอดมากเลยนะครับป สามทับหนึ่งใช่ไหมครับ โอเค โอ้ชุดนี้ถือว่าทีเด็ดครับ ทีเด็ดทีเด็ดชุดนี้ครับ นะครับเขามาในชุดการแสดง อิตาโล อิเตโลโอ้ย แปลว่ายังครับอะไร อิเตโลนะครับ ทุกคนพร้อมยังครับ ถ้าพร้อมแล้ว ขอเสียงปรบมือให้กับชุดการแสดงของระดับป สามทับหนึ่ง
เด็กผู้หญิงเดินขึ้นมา
อิ
นิดนึงนะคะ
เตโลครับ บ อ่ะปล่อยงูครับอาจารย์ดนตรีปล่อยงูมาเลย สวัสดีครับเอาไฟมาเลย จวดไปจวดไป
เออยัง
เพราะนั้น นี่เพลงหนึ่งแม่มันเด้งขึ้นมันแดงเชื่อเลยเลย ว่า บ้านนี้ แม่มันตาเต็มเที่ยวว่าดิ จังไดก็ยังเต็มอยู่ซัวซัวบักเกมขึ้นเต้นจบแล้วไปเคลียร์ในถังขยะได้หา แบบ มันขยะไม่ได้เทออก
บ่ได้บอกก็เพื่อ
เออ
ออกประจำเลยข่อยเคลียร์ประจำเคลียร์ทุกมือเลย
เคลียร์อยู่มันลืม
จวดไปจวดไป
ลืมแล้วมันเต็มตาน้ำมันยังเต็ม เต็มแบบบ่บอกเขาเลย
วะ
เขาเลยทายดีบ่ไปว่าได้เลย
เรื่องว่าได้อย่างนี้ทำนุ่นเฮียซื่อๆเลย
เออ เป็นมั่นนะวะ
ถ้าลูกหลายเลยเต้นไม่ได้เลย
บ่ได้ลูกเต้นซ้ำ
เข้าหมวดได้น่ะ มันไม่ใครขาด คือจัดดิหมวดใด
ก็ถ่ายวิดีโอธรรมดาแหล้ว
ไม่จัดดิ
วิดีโอธรรมดา
ช่วงสุดแล้วบ่น่ะ
บ่ถ้าจะสุด อันนี้สุดแล้ว
ช่วงสุดสุดสุดแล้วเด้นี่
อันนี้สุดแล้วเด้เนี่ยขนาดสุดเต็มที่แล้วเนี่ย มันตัดอยู่ของข่อยมันตัดอยู่
จ้าเอ
ไปหน่อยไปหน่อยไปหน่อย
อ่ะใส่เอใส่เอ เต็มที่เลยครับเต็มที่เลย เชะฮึฮึฮึ สวัสดีครับ จบแบบบอกไ <laughs> ขอบคุณมากครับเอา
อ่าต่อไปนะคะขอเรียนเชิญนะคะ คุณพ่อวัชระโลคำนะคะ
โอเคครับ
มอบขนมให้กับลูกๆของเรานะคะ
ในโอกาสนี้ครับขออนุญาตคุณพ่อวัชระโลกคำนะครับให้เกียรติมอบรางวัลให้กับลูกๆเราในชุดการแสดงของภาษาทับสองก็แล้วกันนะครับอ่า อิตาโล
อ่ะ
นะครับ
อ่ะนักเรียนขยับ
อ่าลูกๆเราครับหน้าเวทีเลยลูก
อ่ะ
อ่าตอนนี้
นักเรียนเดินขึ้นไปหน้าเวทีก่อนนะคะ
มาใส่บาทเด้อไปใส่บาทเลย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
บ่ได้แนว
มาไล่
เดี๋ยว
จับมานำ
ร้อยแปดครับ
ขอ
บ่ได้ขึ้นว่าสิมาว่าจะไปเฮ็ดงานแบบมันละ
ขอมอบ
สวย
มอบ
มอบรางวัลนะครับเชิญครับคุณพ่อครับหน้าเวทีนะครับพ่อครับ
ไปนั่นไปนี่น่ะสวยตอนนี้สี่โมงกว่าแล้วเนาะไปหัวปอบมันออกมา
หนูขยับไปลูก
กล้อง
วันนี้
อ่ามอบรางวัลก่อน
รุ่นไหนมันคือชัดดี
คุณพ่อ
ของซัมซุง
วัชระโลกคำ
โอ้เป็นต้องคอยเปิดแฟลช
นะครับท่านก็
เปิด
สนับสนุน
แง่เลย
แฟลชบ่
โรงเรียนของเราทุกๆปีนะครับไม่ว่ากิจกรรมวันเด็กกิจกรรมลูก
ปิดแฟลชเลยนะ
เย็น
เสือนะครับท่านก็ให้การสนับสนุนพวกเราทุกๆปีโอ้ลูกๆเอ้ยอย่าเฝ้าเด้อขอเสียงปรบมือเลยครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณคุณพ่อวัชระโลกคำเป็นอย่างสูงครับที่เกียรติมอบรางวัลครับ
ไม่น่าแหละมัน
อ่า
อ่ะมาไล่ร้อยแปดมาดิ
มันแดงเครื่องอยู่พวกเนี้ยนะ
ผู้ปกครองเชิญ
ชัดเจนแล้วเนี่ย
อ่ะมาไล่ร้อยแปดครับมาไล่ร้อยแปด
มันเปิดแฟลช
เขาเปิดแฟลชไว้
เปิดแฟลชตั้งเมื่อคืนนี่
มีบอมาไล่ร้อยแปดชุดนี้
เริ่ม
มีไหมครับมาไล่ร้อยแปดจะให้ลูกๆเรามีไหมครับ คันนี้บอบคันมามีนับหนึ่ง <laughs> เอาเป็นการกระชับเวลานะครับอ่ะลูกๆเราครับมารับจากคุณแม่ของเราลูก
อ๋อ อ่ะ อ่านักเรียนรับรางวัลจากผู้ปกครองเลยนะคะ
ถือว่า ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งนะครับปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งที่พวกเราได้แสดงความสามารถนะครับอ่าการแสดงด้านหน้าเวทีนะครับไม่ว่าจะเป็นการเต้นหรือการแสดงนะครับ
ล่ม ล่มแห้งๆเนี่ยว่าจะไปน้ำล่มตัว
อีแม่เขาเตรียมเงินไปแล้ว
<laughs> เห็นมาอยู่ ล่มมากไปน้ำล่มแท้
นะครับ อีแม่เขาเตรียมเงินไปเต็มหมู่บ้านแล้วนะครับนะครับแลกกันไปพร้อมนะครับขอบคุณครับขอบคุณมา ไอ้มันทัวถึงเด้อโดยเฉพาะพิธีกรเด้อ บ่ได้จักปี
ยอดมนุษย์ก็มาจ้ะ
ปีที่แล้วจำได้จำได้เอียงก่อน เครื่องถูหมอได้ไหม สไลด์
อะไร
ปีที่แล้วได้สไลด์ครับ
ไม่ใช่บ่
ปีนี้สิมา
อ่า
ไปใช่
บ่ค่ะ
ปีนี้สิบานมาเนาะปีนี้
ให้ไปสั่น ไป
แต่จำได้ว่าคุณแม่อนงเขาเป็นให้เศร้าบาท <laughs> นะครับอ่ะขอบคุณมากครับเอานับหนึ่งเอามอบเด้อนับหนึ่ง นับสองมาเด็กสารสิทธิ์เด้อมาเด็ก นะครับขอบคุณมากครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีผู้ปกครองทุกท่านกันแล้วกันนะครับที่ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมของลูกๆเราครับอ่ะโอเคภาษาหนึ่งลงห้านมาเนี่ยเออลงห้านเด้อ พักเนนะครับต่อไปเป็นชุดการแสดงของระดับชั้นป สามทับสอง เขามาในชุดการแสดง A P T นะครับ พร้อมไหมครับพร้อมแล้วสวัสดีค่ะสามสองหนึ่งไป โอ้ยผมมันต้องใส่แล้วมันผมต้องมันเนี่ย เป็นตะวันแซ่บแต่มันเนี่ย
เขาจะใส่ชุดให้เราไปแจกมาเรียบร้อยแล้ว ม่วน คือพระเจ้าใส่ชุดให้เราไปแจกมาเรียบร้อยแล้วนะ สามคนสี่คนสี่คน
อาร์ตเอลดีเถอะวะ ปีนี้เราไม่ขอเอ่ยนามครูประจำชั้นนะครับ <laughs> พระเอลดีทั้งคู่ นะครับสุดยอดมากเลยครับสำหรับ ชุดการแสดงของลูกเราระดับป สาม นะครับนี้ ขออนุญาตนำเรียนว่าชุดนี้นะครับ เป็นตัวแทนของโรงเรียนบ้านป่งไฮของเรานะครับ ไปแข่งขัน cover dance ระดับ ระดับบึงกาฬนะครับระดับเขตนะครับถือว่าสุดยอดมากตัวนี้นะครับ แต่ขาดอย่างเดียวว่าขาดชุดครับวันนี้เพราะว่าอะไรครับ ชุดนี้หนูได้มาจากอะไรลูก อันชุดอัน แนวการเลือกตั้งไหมครับ <laughs> นะครับถ้ามีชุดสวยๆจากผู้ใหญ่สมุนนี่ปีหน้าได้แชมป์ครับ ได้แชมป์บึงกาฬแน่นอนนะครับอ่ะในการนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่สมปองนะครับฐานันดรนะครับผู้ใหญ่บ้านทุ่งเจ็ดสิบแปดนะครับให้เกียรติมอบรางวัลให้กับลูกๆเรานะครับขอกราบเรียนเชิญครับ เอาอันนี้คือเอียงขึ้นตัวเอียงเนี่ย สุดยอดมากครับสี่ตัวนี้นะครับ เป็นการสร้างสีสันให้กับลูกๆเรานะครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญนะครับพ่อสมปองครับหน้าเวทีเลยครับมอบรางวัลนะครับ เรียนเชิญครับ เอาสี่ตัวนี่ไปน้ำแน่นี่ จักผู้ไหนอยู่ยุหันนะ ยังไม่รู้ว่าใครนะครับ อ่ะ โอเคครับอ้าวขอเสียงปรบมือให้กับชุดการแสดงของประสานรับสองครับ สุดยอดมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณพ่อใหญ่สมปองฐานันดรเป็นอย่างสูงครับที่ให้เกียรติมอบรางวัลกับชุดนี้ครับเอาเฝ้าลงมาเนี่ย
มีสิทธิ์ไหมครับ
ลูกไม่หล่อมีสิทธิ์ไหมครับ บะ ลูกไม่หล่อมีสิทธิ์ไหมครับ นะครับอันนี้สี่ตัวนี้เราจะเฉลยนะครับ การแสดงชุดชุดสุดท้ายนะครับเราค่อยเฉลยว่าเป็นใครนะครับเออเจ้าอยู่ต่อจนเหงื่อออกคนละบัดนี้ <laughs> นะครับอยู่ต่อจนทอนแล้วงาน
จนจบงาน
จนจบงานครับอ่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับกับชุดการแสดงของปสี่ทับหนึ่งครับชุดอะไรครับ
รูปไม่หล่อมีสิทธิ์ไหมครับ
ลูกไม่หล่อมีสิทธิ์ไหมครับ
น้องสาวไปไหนมาจ๊ะ ให้พี่ไปส่งไหม มีเบอร์บัญชีไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่โอนความรักไปให้ อยากเป็นแฟนกับตัวเองจังเลย
บอสเป็นเสียวแถวบ้านเนี่ย <laughs>
ไม่ทันระวังเลยเดินตกหลุมมารักเธอแล้วนะสวยแล้วว่าทำไงดี
คักคักมาเนี่ย
ไม่มีคู่มือบอกให้ทำอย่างนั้นนะควรทำอย่างเนี้ยสวยแล้วเนี่ยทำไงดี อยากจะเดินเข้าไปบอกรักเธอแต่แค่นั่งเพื่อนยังหาว่าเพลอควรทำอย่างไรในเมื่อใจมีแต่เธอ
บอ ส
รูปไม่หล่อไม่สิทธิ์ไม่ครับ
เอวนี่แถววะ
แต่อยากจะนับเธอเป็นแฟน พ่อไม่รวยมีสิทธิ์ไหมครับแต่อยากจะขอควงแขนในสถานะแฟนของเธอ ซุปตาเกาหลียังต้องชิดซ้ายเน็ตไอดอลลบไปเธอสวยสะดุดในปัตตภี เกิดมาไม่เคยเจอใครที่ไหนโดนใจอย่างเงี้ยเสี่ยงตายก็พร้อมจะยอมพลี เมื่อความรักที่มีมันล้นใจ อกสามศอกคงไม่พอจะใส่ไว้คงต้องเสี่ยงถามเธอตรงๆให้รู้ปั๊บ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 รูปไม่หล่อมีสิทธิ์ไหมครั อยากจะนับเธอเป็นแฟน ก็ไม่รวยมีสิทธิ์ไหมครับอยากจะขอควงแขนในสถานะแฟนของเธอ เอาพี่ดาวจัดไป เธอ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  เธอเป็นเหมือนดาวที่ก็ดาวดาวโจรกับดาวไทย แต่ดวงใจ รับรองไม่ฟางรับประกันห้าดาวจริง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 
ปาดเอวเพิ่นมาเนี่ย แบ่งกันเด้อละร้อยเด้อแบ่งกันเด้อ เฟี้ยวมากเลยเฟี้ยวมากเลย
อัตโตยอัตโตยเด็กบ้านบ้านมีสิทธิ์ไหมครับที่อยากจะนับเธอเป็นแฟน พ่อไม่รวยมีสิทธิ์ไหมครับที่อยากจะขอควงแขนในสถานะแฟนของเธอ อยากรู้ไหมหล่อมีสิทธิ์ไหมครับ ที่อยากจะนับเธอเป็นแฟนพ่อไม่รวยมีสิทธิ์ไหมครับอยากจะขอควงแขนในสถานะแฟนของเธอ ลูกไม่หลอกมีสิทธิ์ไหมครับ ถ้าอยากจะนับเธอเป็นแฟนพ่อไม่รวยมีสิทธิ์ไหมครับถ้าอยากจะขอห่วงแขนในสถานะแฟนของเธอ ให้ฉันได้เป็นแฟนกับเธอ
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ ในวันนี้ครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญนะครับ คุณพ่อบุญมีนะครับคุณพ่อบุญมีมีทองแสงนะครับอ่า
อยากรู้ไหมหล่อไม่สิทธิ์ไหมครับ
เห็นว่าเขาเต้นดีก็จะเปิดอีกอยู่ <laughs> นะครับอ่าในการนี้ครับขออนุญาต เรียนเชิญคุณพ่อบุญมีมีทองแสงครับให้เกียรติมอบรางวัลให้กับลูกเราครับ
อ่ะเด็กๆเข้าแถวนะคะเข้าแถวก่อนนะคะ
ทางหน้าครับ ลูกๆเราครับข้างหน้าหน้าเวทีเลยครับเรียนเชิญคุณพ่อครับ
อ่ะเข้าแถวข้างหน้าก่อนนะคะรับรางวัลก่อนนะคะ
รับรางวัลก่อนครับ
อ่ะ อ่ะตรงนี้ตรงนี้ก่อนนะคะ อ่ารับขนมก่อนแล้วค่อยรับพวงมาลัยนะคะ
แล้ว ใส่บาตรพระร้อยแปดเตรียมไว้เด้อ <laughs> นะครับใส่บาตรพระร้อยแปดเตรียมไว้ครับ อ่าขอเสียงปรบมือให้กับชุดการแสดงของป สี่ ทับ หนึ่งครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับสำหรับการแสดงชุดรับป สี่ทับสอง วันนี้มาในชุดการแสดง ชื่อยังไงลูก
คุณครูขานะคะ
คุณครูขาเอาขอแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับให้กับชุดการแสดงของป สี่ทับสองครับ คุณครูขาเด้อ
เสียงปรบมือให้กับปสี่ทับสองด้วยนะคะ
คุณครูขานะคะ สี่ทับสองคุณครูขานะครับอันนี้จากนี้ขออนุญาตอันนี้คนเนี่ยเด้อ ผู้ใดเนี่ยบอก ประจึกถอดรูปอยู่บ่ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ ท่านสี่ท่านมอบรางวัลก่อนนะครับไม่เป็นไรยังไม่เฉย
อ่า นักเรียนยกแถวยกแถวให้เป็นแถวเดียวนะคะ
อย่าเฝ้าเฉลยครับมอบก่อนนะครับ เพราะมันผมเป็นห่วงอย่าเป็นลบเถอะดอกว่า <laughs> นะครับอ่ะเชิญด้านหน้าเลยครับ เชิญด้านหน้าเลยครับทั้งสี่ท่านนะครับผมก็บอกว่าผู้ไหนครับตอนนี้นะครับเรียนเชิญสี่ท่านครับเชิญครับหน้าเวทีเลยครับ หน้าเวทีเลยครับเชิญครับสี่ท่านครับ เอ่อตอนนี้เรารู้เท่ากันครับว่าหัวผู้ใดอยู่หันครับ <laughs> นะครับอ่ะเรียนเชิญครับสุดยอดมากครับท่านอีสันนะครับให้กับกิจกรรมของ วันเด็กโรงเรียนของเราครับสุดยอดมากครับ อ่ะ อ่ะลูกๆเรารับรางวัลครับอ่ะขอเสียงปรบมือให้กับชุดการแสดงของป สี่ทับ สองคุณครูขานะครับสุดยอดมากครับ เดี๋ยวเพิ่นก็เฉลยเด้อนะครับว่าผู้ใดยังหันแน่ กลัวเฉลยได้เกือบเป็นลมหมดละ <laughs> นะครับขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีที่มาสร้างแสงวันนี้ครับอ่ะชุดการแสดงบอแมนเหลือพวงมาไล่อีกโอ้ยสิมาอีกละ
อ่า
มาลัยร้อยแปดครับเชิญครับมาลัยร้อยแปดครับ
อ่ามอบรางวัลให้ลูกๆเราเราได้เลยนะคะ
เกือบลืม โอเคครับอ่า มาลัยร้อยแปดครับเชิญครับ สุดยอดมากครับถือว่า นานๆครั้งนะครับลูกๆเราได้แสดงความสามารถด้านด้านเวทีนะครับไม่ว่าจะเป็นการเต้นหรือการแสดงนะครับถือว่าขอบคุณนะครับขอบคุณผู้ปกครองนะครับที่ให้ความสำสำคัญกับลูกเรานะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่จะมอบ ขนมหรือเงินสนับสนุนนะครับที่ตรงเต็นท์นี้ได้เลยนะครับตรงนี้เลยอาจจะเป็นขนมหรือว่าจะเป็นเงินสนับสนุนนะครับกิจกรรมนะครับทางโรงเรียนเรายินดีโอ้ขอบคุณมาก ได้อีกแล้วปีนี้
โอ้ยคือได้ผู้เดียวนอกบ้านนี่
บ่แรงกับถ่วงเพิ่งเอาละ <laughs> นะครับขอบคุณมากครับสำหรับมาลัยน้ำใจนะครับ ว่าชิเว่าจนพ่อแห้งตัวนี้ขอบคุณมากครับนะครับขอบคุณมากพอสีน้ำหอมเชิญครับเชิญครับลูก ห้าครับหนึ่งพร้อมแล้วนะครับ
วันนี้มาในบทเพลงไม่สนิทปิดหมดนะคะ
มาในชุดการแสดง ชื่ออะไรนะครับ
ไม่สนิทปิดหมดค่ะ
โอ้ย ไม่สนิทปิดหมดเลยเอาสามสองหนึ่งไป
โอ้ได้บอก ปั่นปลาต้องโกครับปั่นปลาต้องโก เออ
มันจะออกมางี้เนี่ยว่าตายยังไง
แต่ว่าวันนี้
อ๋อออกมาเป็นตัวนี่ครับ
เออมันจะมาเป็นตัวอย่างเงี้ย
ตัวพอดีแล้วครับ
เราตัดให้มันเท่ากันก็ดึงเข้ามาแค่นิ้วนี่แค่นิ้ว
ตัดตัดตัดออกเลย
แดดเดียวนะครับสิ่งที่
มือเรานี่พอดี
หลังจากนั้นก็เป็นทอด
นะครับ ภาคีเครือข่ายทุกฝ่ายนะครับ
เออ เพราะแป้งมันแป้งมันสุกมันไม่ใช่แป้งดิบ
นะครับ
น้ำมันมันก็ไม่ดำเพราะมันไม่มีสารอะไรเลยนะ
ภาคีเครือข่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับ
ไม่มีสารประหลอดนะ แต่บางโกไอ้โปเขาใส่อันนี้ใส่
ผู้ปกครอง นะครับ
เฮ็ดดีเลยวะ
ยีสต์เด้
ผู้บริหารนะครับโรงทาน
ใส่ทุกอย่าง
เฮ็ดดีเนาะ
นะครับ
หืม
ขอขอบคุณท่านนะครับที่
อืมงามครับ
มันมีใหญ่ก็เล็กได้นี่หัวมัน
ร่วมด้วยช่วยกันนะครับจน ทำให้งานนี้นะครับเกิดขึ้นไปด้วยดี
อืม
บอก
นะครับ
อันนี้ตัวจะทอดทอดจะได้ทอดแล้ว
เกิดขึ้นด้วยดีนะครับทุกภาคีเครือข่ายนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับทุกเครือข่ายที่
จะได้ทอดแล้วจะได้ทอดแล้ว ลาดนม
สามารถดำเนินการงานนี้ได้ขอบคุณเด้อไม่ยิ่งเด้อ สามารถคุณยิ่งคุณฮอตนะครับหา โรงทานได้นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ทางสมาคมของเรานะครับที่
ปลาต้องโกเนี่ยแหละ ปลาต้องโกไปซิมไปกินบ้าง
สามารถติดต่อประสานงานไม่ว่าจะเป็นโรงทาน
แซ่บ
อันนี้
ของขนมนะครับให้กับลูกของเรานะครับอย่างที่ท่านผู้อำนวยการพูด
ที่เขาห่อไปกินนี่ กรีดยางอันนี้อิ่มด้วยนี่
อืม
ว่าเงินทุกบาททุกสตางค์
มันไม่แวบคือไอ้
นะครับขนมนมเปี๊ยะทุกอย่างเราจะส่งถึงลูกๆของเรานะครับขอบคุณ
หมูบีบแปร เอา
ท่านนะครับที่ปรึกษานะครับ
หมุนแล้วเดี๋ยวนี้ดิ
ที่ ร่วมในงานกิจกรรมของเราในวันนี้นะครับขอบคุณเทศบาลด้วยนะครับเทศบาล
นี่ดิ
หลาดได้หลายก่อน
ของเราเองไม่ว่าจะเป็น
แซ่บ
ใส่ข้างในนี่ดิ
เต็นท์นะครับเตียงเก้าอี้
ก็ถอดออกหมุนออก
อันนี้
ก็จะออกมาอย่างนี้
รถฉีดน้ำนะครับที่มาร่วมสนับสนุนในวันนี้นะครับขอบคุณทุกฝ่ายขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณป่ารุ่นเด้อ
ออก
ถ้าขอบคุณเราไปยกด้วย
เครื่องมันเป็นเอส
นะครับเอามาไปลงทานนะครับเปิดได้เด้อ
แถมมีสูตรเรียนเขาอีกเลย
นะครับ ลงทานไหนว่าขายก็หมดไปแล้วได้ตลาด
ไม่มีสูตรทำก็ได้เลยนี่
นะครับ เออลงให้ลงให้ไหนขายก็หมดไปแล้วตลาดแรกเด้อ
ไม่มีสูตรจะทำได้
นะครับขอบคุณ นะครับไม่ว่าจะเป็นใจรับสั่งนะครับในวันนี้เราสามารถดำเนินกิจกรรมได้นะครับ
นะถ้าทอดออกมาไม่เป็นสูตร
โรงทานนำเฉาก๊วย
ขอบคุณโรงทานทุกโรงทานนะครับขออนุญาต ขอบคุณนะครับที่เราไปเอ่ยนะลงทานนะครับขออนุญาตเอ่ยนามนะครับ
ไปเบิ่งโรงทานทางพุ่นโรงทานอย่างทางพุ่น
แต่ว่าสุภาพขอส่งไปเลยนะตั้งแต่ก็ได้นะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับโรงทานนะครับที่เจนีนะครับที่
โรงทานส้มตำ
ถือว่าเป็น
ส้มตำ
ถึงให้กับลูกของเรานะครับ
โรงทานส้มตำ
โอเคนะครับ อาทิตย์หนึ่งนะครับเดินเดินของเราสามารถนะครับดี นะครับ
ถือว่าเป็นกิจกรรมที่สองนะครับ
ตัวนี้โรงทานอย่างนะครับมาเบิ่งโรงทานทางนี้ครับ
เรานะครับ ขอขอบคุณนะครับ
ตัวนี้เป็นโรงทานอะไรเนาะนี่เนาะ
ก๋วยเตี๋ยวครับ
ก๋วยเตี๋ยวนะครับเนาะโอ้ยยัง ยังหลายเลยครับหลายสวยเลย โรงทานให้ วันเด็กแห่งชาติเฮา
ขอบคุณที่ร่วม
ทานก๋วยเตี๋ยว
นะครับ ด้วยว่า
ครับด้านนั้นเป็นโรงทานน้ำนะครับโรงทานน้ำ มาทางนี้ก็โรงทานน้ำครับ โอ้เป็นทานน้ำเนาะทานน้ำเนาะนี่
ต่อไป
ผู้พันท่านอันนี้
เอาลงท่านที่สองคือหลายคนนี่แบบ
ผู้ซอย
เอาต่อตัวเออขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
งามอยู่นะครับ
คือนส
มาเอาน้ำน้ำเพิ่นหลาไปกิน
นะครับนส ธิดา
น้ำหนึ่งขวด
โมกขศิรินะครับนสภูมาพร สาริบุตรและแม่ตุ๊นะครับ
ไปทางคุณครับลองทานทางคุณ
ขอบคุณ คุณอนุสรณ์นะครับขอบคุณมากเลยครับตอนนี้ทางเรียนเราก็ขอบคุณครับ เป็นขอบคุณครับ เป็นขอบคุณครับไปเสียงซิ่ง
ทางนี้เฮ็ดอีหยังเนาะ ทางนี้ตำบักหุ่งครับทางทานตำบักหุ่ง
ได้แซ่บ
กำลังตำเลยครับเนี่ย แซ่บๆมาเอามาเอา อันนี้หยังอันนี้ขนมอ่ะเออขนมจ้ะ เออ ขนมขอบคุณครับ อ่ะไว้นะ
อย่างเล็กหน่อยสองคนนี่มันเนี่ย
ส่วน เล็กหน่อยฮะ อันนี้ยังอันนี้ โอ้อันนี้ไอศครีมโอ้อยากกินไอศครีมนะเป็นไง อยากกินไอศครีมอ่ะได้กินไอศครีมแล้วมันนะ นะครับ ไอศครีมนะครับ ใจดีนะครับให้ลองทานวันเด็ก นะครับ
โอ้ยสามเรื่องของที่ใหม่นะครับครอบครัวนนทีของครอบครัวภูมา
ทางนี้ก็
นะครับ สุดยอดมากครับแต่ครอบครัวนนทีของครอบครัวภูมากได้สนับสนุนโรงทานสอง
หลายโรงทาน เงาไปทางคุณ
ไอศครีมมันหวานหอมหอมแซ
ไอศครีมไอ่ศครีม
บ สบายแล้วเล่าน้ำเบิด
ขอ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 นำอันหนึ่ง
เออน้ำมา
ครับขอบคุณคร
เต็มถังหนึ่งพอัดีเลย
บ
<laughs> คือนั่งนั่งไปเบิดแล้วเด้อเจ้ามาบ่ทันก่อย
ใช้น้ำอะไร
ดี
น้ำยังเนี่ย
หมวยมาซาเนาะ
มาวะมาวะท่านแล้วบ่
คุณนับหนึ่งสองสามยังอยู่น้ำน้ำยังอยู่จงไว้อยู่พัน น้ำ น้ำ
ก็อยากได้เป็นขวด
เบิดเลยนี่น้ำ เบิดก่อนหมู่เลย
วันนั้นบอกเขาว่าไปเอาน้ำไปเอาน้ำมันว่า
กูบอกแล้วตัวมึงบอกไปเองเลย ของบริการของดีไม่ใช่สิล่ะ อันนี้อันนี้เคยมาลงแล้วตัวนั้น เคยมาลงแล้วกล้ามก่อยขึ้นก็ต้องมาเลย
ยัง บ่ตักเอง
ปล่อยมาปีนึงก็เขาอีแอนแล้วกล้ามขึ้นต้อมาเลย เมื่อย เทลงหันก่อนน้ำมันเอาครับพูดอะ
ได้ขายดีกล้ามขึ้นเลยเนาะ
พูดอะ น้ำเทลงหันก็ได้ น้ำเทลงแน่
อันนี้ยังดีโดดีโด
น้ำเบิดแล้วมาวันหมด อ๋อจีบหมอต่อแถวต่อแถว
ครับขอจบแค่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ